คโนโลยีเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด ติดตามสาระด้านไอทีในแบบ Got It Easily ที่ GOT ITZ Channel คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง Cloud ว่า Cloud ทำงานอย่างไร สำคัญอย่างไรกับโลกธุรกิจในยุค Digital Transformation กันค่ะ เริ่มกันที่นะคะ Cloud คืออะไร คำถามนี้เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่หลายคนอดสงสัยไม่น้อยนะคะ ในยุคแห่งการสื่อสารและดิจิทัล ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างอิสระ มีสิ่งหนึ่งที่มักถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ ก็คือระบบ Cloud ค่ะ ถึงบริการและการใช้งานด้านต่างๆ หลายคนเกิดคำถามว่าแท้จริงแล้ว cloud คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร มีหลักการในการทำงานแบบไหน รวมถึงความสำคัญในโลกธุรกิจของยุคปัจจุบัน ที่ทุกคนต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับบริการ cloud เป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องบอกเลยจริงๆว่าระบบ cloud เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกับเรามากกว่าที่คิดค่ะ และไม่ได้จำกัดแค่เพียงให้บริการพื้นที่ฝากไฟล์บนอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะ Cloud เป็นบริการที่ใช้งานได้อย่างหลากหลาย มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทั้งในการจัดเก็บข้อมูล การประมวลผล รวมถึงระบบการทำงานผ่านทางออนไลน์ ที่สามารถจัดการได้อย่างดีเยี่ยม เพื่อสร้างความสะดวก ประหยัดเวลา ประหยัดต้นทุน และติดตั้งได้ง่ายค่ะ จุดเด่นของ Cloud ที่ว่ามานี้นะคะทำให้ Cloud กลายเป็นส่วนสำคัญของโลกดิจิทัล ที่จะช่วยจัดการทุกอย่างได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว ในคลิปนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักรายละเอียดต่างๆของ Cloud พร้อมอธิบายความหมาย ประโยชน์ ตลอดจนความสำคัญของ Cloud ในโลกธุรกิจยุค Digital Transformation ค่ะ ที่เรียกได้ว่า Cloud เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยเป็นแนวทางและพื้นฐานสำคัญให้แก่คุณสำหรับการใช้ Cloud ที่มากไปด้วยประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณได้อย่างเต็มที่ค่ะ Cloud คืออะไรนะคะ ความหมายของระบบ Cloud ก็คือเป็นคำถามที่มักเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน เนื่องจากการพูดถึงระบบ Cloud อย่างแพร่หลาย ต้องบอกเลยว่าแท้จริงแล้ว Cloud ไม่ได้จำกัดเพียงแค่การเก็บข้อมูลใน iCloud หรือใน Google Drive นะคะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง หรือเป็นเพียงบริการสำหรับรับฝากไฟล์ใน Cloud เท่านั้นนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆ หรือฟีเจอร์อื่นๆ ที่ Cloud สามารถใช้งานได้และช่วยธุรกิจของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ Cloud สามารถให้บริการที่กว้างและหลากหลาย โดยเฉพาะ Cloud ที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์ โดย Cloud เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับการทำงานของผู้ใช้แบบครบวงจรค่ะ เปิดให้บริการทั้งในด้านการจัดเก็บข้อมูล ที่เราหลายๆ คนมักจะใช้ Cloud ในการเก็บข้อมูลอยู่แล้วในปัจจุบัน รวมถึงทั้งระบบซอฟต์แวร์เฉพาะด้านขององค์กรและธุรกิจ การติดตั้งฐานข้อมูล รวมถึงการติดตั้งเครือข่ายต่างๆ เป็นต้นค่ะ โดยการทำงานของ Cloud นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีการติดตั้งที่ซับซ้อน และหลากหลายขั้นตอน สามารถเชื่อมต่อผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถรันหรือทำงานได้ทันทีค่ะ Cloud เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะคะที่เปิดให้บริการอย่างครอบคลุม เพื่อสำหรับการจัดเก็บข้อมูล ในปัจจุบัน Cloud สามารถใช้บริการได้ทั้งในรูปแบบฟรีและแบบเสียเงิน โดยที่ถ้าเรามีการเสียเงินขึ้นมานะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการทำธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นทางเลือกให้แก่ผู้ใช้งานที่ครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะ โดย Cloud สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การใช้งานผ่านระบบเบราว์เซอร์ และอื่นๆนะคะ ก็คือสามารถ sync ข้อมูลของคุณได้ทุกที่ทุกเวลาทีเดียวเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าหลักการทำงานของ Cloud ทำงานอย่างไรนะคะ Cloud ถูกเรียกชื่อในภาษาไทยว่าการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆตามความหมายของชื่อเต็ม หรือก็คือ Cloud Computing ค่ะ Cloud Computing นะคะ เป็นศูนย์บริการจัดเก็บข้อมูลและกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เปิดให้บริการใดบริการหนึ่งแก่ผู้ใช้งาน ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นโครงสร้างในการทำงานขั้นพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร พร้อมทั้งการทำงานเชื่อมต่อได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะอยู่ไกลใกล้แค่ไหน รวมถึงผู้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม สามารถปรับขนาดการทำงานได้อย่างที่ต้องการตลอดเวลาค่ะ กล่าวได้ว่านะคะ cloud เป็นบริการสำหรับการให้ใช้ และการเช่าระบบทรัพยากรด้านคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ของทางผู้ให้บริการสำหรับการใช้งานทำงาน โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนซื้อระบบซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เอง ไม่ต้องรับผิดชอบในการดูแลบำรุงรักษา และวางระบบของเครือข่ายด้วยตัวเองค่ะ เรามาพูดถึงการทำงานเสร็จแล้ว เรามาดูกันค่ะว่ารูปแบบการทำงานของ cloud ในปัจจุบันมีอย่างไรบ้างนะคะ ในปัจจุบันค่ะ ผู้คนสามารถเข้าใช้งานและเชื่อมต่อผ่านระบบ cloud ได้อย่างอิสระค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน ซึ่ง cloud นี้นะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 รูปแบบค่ะ ที่เราเรียกกันว่า SaaS PaaS แล้วก็ IaaS รูปแบบแรกนะคะ SaaS หรือ Software as a Service เป็นระบบสำหรับการเช่าและให้บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของแอปพลิเคชัน และซอฟต์แวร์ ผ่านการจัดการและประมวลผลโดยผู้ให้บริการ ผู้ใช้งานสามารถที่จะเรียกใช้ cloud ได้อย่างอิสระทุกเมื่อที่ต้องการเลยค่ะ ยกตัวอย่างของ SaaS ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนะคะ ก็คือ Google Doc นะคะ Google Drive นะคะ iCloud Dropbox เป็นต้นค่ะ อันต่อมาค่ะ PaaS หรือ Platform as a Service เป็นบริการพื้นฐานสำหรับการพัฒนาระบบและแอปพลิเคชัน ที่จะมีการจัดการให้คุณอย่างครบถ้วน เป็นบริการสำหรับนักพัฒนาแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์ค่ะ โดยระบบนะคะจะเปิดพื้นที่ให้นักพัฒนาสามารถเข้าไปสร้างสรรค์ระบบของตนเองได้ตามที่ต้องการ ตัวอย่างเช่นนะคะ Microsoft Azure Google App Engine เป็นต้นค่ะ อย่างสุดท้ายของบริการ Cloud นะคะก็ IaaS ค่ะ Infrastructure as a Service เป็นบริการโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์หรือ IT เพื่อรองรับการใช้งานซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน อาทิ ระบบเสมือน ระบบการจัดเก็บข้อมูล ระบบเครือข่ายและการประมวลผล โดยบริการนี้นะคะจะจัดการให้แก่องค์กรอย่างครบครัน สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้อย่างเหมาะสมในระบบ IT และสามารถขยายการใช้งานได้ค่ะ รู้จักโลกธุรกิจยุค Digital Transformation กันนะคะ และ Cloud สำคัญอย่างไรกับโลกธุรกิจในยุค Digital Transformation จะเห็นได้ว่า Digital Transformation นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจในปัจจุบัน เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้น ก็คือระบบ cloud ที่เข้ามาเป็นส่วนสำคัญสำหรับการขับเคลื่อน และการพัฒนาองค์กรได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยประโยชน์ของ Cloud ต่อ Digital Transformation นะคะ มีเบื้องต้นประมาณนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ Cloud สามารถขยายพื้นที่ได้อยู่เสมอค่ะ ช่วยเพิ่มโอกาสเติบโตให้แก่องค์กร เพื่อธุรกิจเติบโต และการรองรับการขยายที่มีประสิทธิภาพ cloud จึงเข้ามาเป็นตัวช่วยอย่างดีสำหรับการให้บริการที่ยืดหยุ่น สามารถจัดเก็บข้อมูลพื้นที่ได้อย่างอิสระและครอบคลุม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก ที่คุณจะมีแหล่งสำหรับการจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพ และสามารถขยายขนาดได้ตามการเติบโตของธุรกิจของคุณได้เลยค่ะ อย่างที่2นะคะ ประหยัดต้นทุนและควบคุมงบประมาณได้ แน่นอนว่าในโลกของธุรกิจเรื่องของการลงทุนในอุปกรณ์นะคะ เป็นสิ่งที่จะขาดไม่ได้ แต่การมีอยู่ของ cloud นั้นนะคะ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถจะช่วยควบคุมงบประมาณนะคะ และต้นทุนให้แก่เจ้าของธุรกิจได้เป็นอย่างดี เนื่องจากช่วยประหยัดต้นทุนในการปรับปรุง การดูแลรักษา ค่าซ่อมแซม การซื้ออุปกรณ์ในครั้งแรกนะคะ ทั้งในด้านค่าใช้จ่ายด้านแรงงาน และตัวฮาร์ดแวร์ค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ cloud เป็นการจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพค่ะ จุดเด่นที่ทำให้ cloud สำคัญอย่างยิ่งต่อองค์กร คือเรื่องการบันทึกและการจัดเก็บข้อมูล ที่จะช่วยลดความเสี่ยง และสร้างความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี การจัดเก็บผ่านระบบ cloud จะดำเนินแบบอัตโนมัติ และยังมีบริการในการ backup ข้อมูลให้คุณได้ด้วยอีกนะคะ ข้อ 4 ค่ะ การรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยม การจัดเก็บข้อมูลและระบบต่างๆ ที่มีความสำคัญไว้นะคะ ในระบบการจัดเก็บข้อมูล และระบบต่างๆ ที่มีความสำคัญ ไว้ในอุปกรณ์ที่จับต้องได้ หรือฮาร์ดแวร์อาจจะดูปลอดภัยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าการใช้งานผ่าน cloud คุณจะได้ระบบการรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ และดำเนินการได้อย่างยอดเยี่ยม ข้อมูลทุกอย่างของ cloud จะมีการดำเนินการผ่านการเข้าถึงรหัสผ่านที่รัดกุม และคำนึงถึงการปกป้องที่มีคุณภาพไว้เป็นหลักค่ะ ส่งท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ cloud นะคะ ตามความหมายการทำงาน รวมถึงความสำคัญ และในยุคของ Digital Transformation ค่ะ cloud ก็เป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการขับเคลื่อนธุรกิจให้ดำเนินและเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ